ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจริญเมตตาธรรมจ้า
ผมไปตามหาอยู่ สถานถ้ำเก่า แม่นะ ไปตามหาว่าสิไปทายมีคน
แม่ จ้า จ้า
เพิ่นอยากมาร่วมเปิดดวงนำสันนี่
อ๋อ
ผมก็เลยนำหาแม่
จ้าจ้า
เป็นหยังค่อยได้ย้ายมาพี่บัดนี้ฮะนี่
อันนี้มีปัญหานิดหน่อย ปล่อยทับกัน จีก็เลยออกมา
ปล่อยเลขทับกัน
จ้าจีก็เลยออกมา
อ้าว
ให้คนมาส่งว่าให้เป็นความสบายใจเขาซะ
ครับ
อ่าค่ะ
โอ้ยภาษาปล่อยเลขก็ยากนะแม่แค่ปล่อยเลขโอ้ยวันแม่นธุรกิจพันล้านวันนี้แม่ขัดแย้งธุรกิจกันวันนี้แม่
จ้า ใช่ จ้า จ้าจ้า จีก็เลยออกมาให้เขาสบายใจ
เอา โอ
อื้
ยเนาะปล่อยเลขก็เป็นการให้ท่านให้
ม จ้าการให้ทานการรักษาศีล
อันนั้นให้ FC เฮาสิเนาะ ครับ
อืม
ใส่ละมึงอยู่มีที่นี่นี่บ่ยุ่งสิบ่
ก็อันมาอาศัยเพิ่นก่อนเนาะเฮามาเปล่าๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มาเปล่าๆก็อาศัยคุณพ่อคุณแม่นั่นล่ะช่วยดูแล
ครับ
ซีก็สิฟื้นฟูช่วยแล้วก็ฟื้นฟู ตัวซีด้วยว่า
โอ้
มาอาศัยเพิ่นเนาะ
มองอยู่เขาเจ้าฝนตกมันบ่หัวบ่ล่ะนี่แม่
กันหัวอยู่เพิ่นว่าสิเอาหยังกั้งให้อยู่
โอ้
อืม
แล้วเขาเจ้าฝนพาทั้งข้างมันก็โล่งโจ้งโพดเนาะ
ก็บ่เป็นหยังเพิ่นสิมีแนวแอมให้อยู่ค่ะมื้ออื่นเพิ่นสิ้มาแอมให้อยู่ค่ะ
โอ โอ้เอา
อืม
เพราะว่าเป็นหยังหรอกนะไอ้อดสงอดสาอยู่ไปสักกัน
จ้าจ้าจ้าเพิ่นก็ใจดีเด้เพิ่นก็ใจดีมากแล้วเพิ่นก็ต้อนรับดีดีใจดีทุกคนนะคะ
ครับ
อืม เฮาก็ชื่นใจ สวดมนต์ภาวนาเลยว่าเฮาก็โล่งหัวใจเฮาน่ะนะ
ครับผม ครับผมเอาอยู่หม่องใดสบายใจก็อยู่ไปแม่เอ้ยมันธรรมดาดอกเรื่องจังสี่ก็ได้เนาะ
อืม จ้าสาธุสาธุ จ้าธรรมดามันต้องมีอุปสรรคหมดแหละ
ทุกอย่างเนาะมีม่านเนาะแม่เนาะโอ้ยหลายอย่าง
อ๋อ จ้ามัน เลยมีแรงมากเราก็หลีกเนาะ
ทุก ครับ
ถ้ามันไม่แรงเราก็ไม่หลีกอันนี้มันแรงมากเราก็หลีกไป
มันแห้งหลายกะหลีกจังก่อนเนาะดีก็
เราหลีกเขานะเราไม่ใช่ไปตำเขา
ดีก็สิเผชิญว่าสันตัวเนาะ
จ้าเผชิญไม่ได้ไฟมันลุกเขาลุกเขาไหม้เรามันไม่ดี
โอ้ย ผมกับว่านมันปล่อยเลขให้ถือคักหลายจนอยู่วัดบ่ได้เนาะผมก็ได้
อืม <laughs>
ให้ถือคักหลายอยู่วัดอยู่ว่าบ่ได้โอ้ยมันแม่นผมก็เคยเห็นนี่แหละแนวนี้ก็ได้เนาะ
อ๋อซีก็เคยปล่อยถูกทุกที่แหละไปบาร์บิ้งไปทางไหนซีก็ปล่อยถูกหมดแต่ว่าการถูกของเขานี่ก็สาธุให้เขามีกินมีใช้
ครับ
อ๋อเขาก็ได้ทุกที่แหละ ไปไหนนะสองตัวสองตัวให้เขามีกิน
ครับ
ซีก็ชื่นใจแล้วบารมีขอบารมีขอความหลุดพ้น ให้ช่วยลูกหลานประชาติไทยเราเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
มันมีอยู่มีกินที่บ่แม่
ซีไม่คิดอะไรหรอก เพราะว่ามันไม่มีความอยากมีแต่ความอยากให้
ครับ ครับ
มีแต่ปล่อยวางให้
ครับโอ
นั่นแห้ละแม่ซีคนนี้มีแต่ปล่อยวางให้สวดมนต์ภาวนามีแต่ดีใจ
ย ครับ ครับ
เราออกมาซะ ถ้าเราออกมาแล้วเขาจะได้สบายใจใช่ไหม
ครับ
เราคิดว่าเรา ไม่มีทุกข์อ่ะ ไม่มีทุกข์ไม่มีโศกไม่มีโรคไม่มีภัยน่ะเราขอเว้นเลยสิ่งที่ไม่ดีน่ะ
ครับ ครับ
เราขอแต่สิ่งดีๆๆเข้ามานะช่วยเหลือลูกหลาน
อืมครับผม
เนาะ
เอาบาดนี้ ที่ตามหาน่ะบ่แม่นหยังดอกแม่
จ้า
เรื่องตัวเลขนี่ผมคิดว่ายังบ่ได้ดอกเฮ้อแม่ฝันแล้วบ่เฮ้อจังได
อันนี้ตัวเลขดีนะ ซีจะไปกรุงเทพไปกับพ่อก่อนไปเติมน้ำมันกรุงเทพเดี๋ยวตอนนี้ซีจะให้946โต๊ดก่อน
โอ้ให้946ไว้ตัวเดียวก่อนบ่แม่
จ้า946แล้วก็โต๊ดเต็ง2ตัวไว้ก่อนเนาะ
อืม โอ้ครับผมเอา 946
เอาให้ตัวนี้ก่อนเนาะ
946บ่
จ้า
แต่ว่า
496
496หรือ946แม่
496
496เนาะ
จ้าให้2 ตัวโต๊ดไปก่อนเนาะ
หาสิ ครับผม3 ตัวตัวนั้น
ทีนี้ อันนี้ 3 ตัวทีนี้ไอหลักล่างเนี่ยเอา20ก่อนเนาะ
3 ตัวครับ โอ้ล่างให้20ไปก่อนเอาสั่น
เพราะว่าชีจะทำไอ้นั่นอะถามชีมาเลยชีจะทำบอก เปิดดวงให้ทุกคน
อืม
นะคะ เปิดดวงให้ทุกคนไม่ว่าใครจะมาร่วมงานเนี่ยเปิดดวงให้ทุกคน จักรวาลเปิดดวงให้ทุกคนให้มีอยู่มีกินมาเลยมาร่วมงานเลยวันที่28
โอ้ โอ้ให้มีโชคมีลาภผู้ใดบ่เคยถือเลขถือเบอร์จังเสีย
ให้มีกันอีก ใช่
ให้มาร่วมงานร่วมกัน
ใช่ จ้ะ
โอ
ที่เอา 85งวดที่แล้วนี่นะ2 เป็น6ใช่ไหม
้ ครับ ครับ
ที่เอาตรงนี้
ครับ
ที่ไม่เอาตรงไหน
ครับ
ที่เอาอยู่ภูมินี้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะแตนต่อยซีนะหัวบวมหมดเลยเนี่ยมือก็บวมเนี่ย
โอ้ โอ้ ห้อยไปนั่ง ใต้ห้างเตียนมันจังซั่นตัว
ไม่รู้หลวงปู่บอกว่าไปนั่งตรงนั้นซีก็เอาแป้งโรยโรยโรยซีก็นั่ง
บ่โอ้ยแปลว่าหลวงปู่แกล้งซี่แล้วสันว่าซั่น
พุทโธพุทโธพุทโธซีก็ส่งจิตไปนู่น
แต่หลวงปู่ก็หัวปูดอยู่
หลวงปู่ก็หัวโปคือกันหลวงปู่น่ะ
หัวปูดเนี่ย มันเอา2ตัวเลยปี๊บเลยซีก็ปัดออกมันก็มาเอามือซีอีก
บ่ อืม
มียาหม่องนะวานี่มึนหมดเลยพอกลับไปคันหมดเลยนะมันเป็นตุ่มขึ้นคันหมดโอ้ทั้งไงต้มน้ำร้อนก็ไม่ได้ลงมาก็ไม่ได้
อืม ครับ อืม
ซีก็ใช้คาถาพออ่านคาถาบทหัวแล้วซีก็เป่ารูปอย่างนี้มันก็ยุบไป
โอ้อ๋อคือแน่นอนแต่คาถา
คาถาเยอะนะ
บัดนี้มันเป็นจังซี่บัดนี้แม่ที่ผมตามหานี่ก็บ่ได้ว่าสิมาเอาเลขโดยตรงดอกแต่ว่า FC เพิ่นโทรมาถามเพิ่นแชทมาถามหลายบอกว่าแม่ชีสิเปิดดวงมื้อใดและบัดนี้เฮาสิมีขั้นตอนเฮ็ดจังใดผู้ที่มาบ่ได้สมมุติว่าผู้อยู่ไกลมาบ่ได้ส่งแต่ชื่อนามสกุลมาได้บ่จังซี่นะแม่
ได้เลยค่ะ นะคะ มีผลไม้19ลูก
ครับ
ขนมนมเนยอะไรที่มะพร้าวน่ะเราเอามาทำหิ้งแล้วก็ไม่ยากไม่เย็นอะไรนะคะ
โอ้
จุดธูปคนละ19ดอกเพราะว่ามันแรง
โอ้ครับ
19 ดอกเนาะเขาจะได้19พระองค์อ่ะ
ครับ
เขาจะปัดเป่าความชั่วร้ายออกไป
อืม
เราส่งซื่อมาเลยเอาใส่ฐานพระ
ครับ
เอาพระแก้วตั้ง
ครับ
อธิษฐานพระเราก็สวดให้
อ
สืวดหรือจะสวดจบเดียวก็ได้2จบก็ได้แล้วแต่เราก็ต้องมีผลไม้19ลูกให้เขา
ม ครับ ครับ
แล้วก็ธูป19ดอก
อืม
เทียนใหญ่2เล่ม
ครับ
มะพร้าว1ลูกกล้วยอีก
โอ
นะคะเอาแค่นั้นแหละ
้ ไอ้บ่พูดเรื่องผลไม้รากไม้เดี๋ยวบ่ยากดอกเดี๋ยวผมจัดแจงให้ดอก
จ้า เอาเป็นว่าวันที่28ใช่ไหม
28 มันตรงกับวันพฤหัสได้แม่
อันนี้ จ้าที่จะให้20นะกับ24นะคะเดี๋ยวซีจะโน้ตให้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า20เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ครับ
0ทีนี้เราเอา8ออกไปก่อน วันพฤหัสหน้านะ
ครับ
มันเป็นวันที่28ใช่ไหม
ครับ
เราเอา20ก่อนทีนี้3 ตัวซีจะเอา4
ครับ
9 6 9 6ลองมาเน็ตใหม่
ครับ
เอาไปเสี่ยงดูก่อนนะคะ
ครับ
ซีให้ทั้งโลกอะแหละ
อืม
ให้กินให้ใช้กันให้มีกิ้น
โอ ครับ
นะคะ
ครับ
ยังไงก็วิธีก็ ขออวยพรให้ท่านมีความสุขแล้วก็อายุยืนนะ
ครับ
ทุกๆคนที่ช่วยเหลือลูกหลานเข้ามาทุกๆคนเลยนะคะ
ครับครับ
แล้วให้มีกินมีใช้ไม่อยากให้ขัดใจกันเนาะ
อืม
ที่เขาขัดใจเขาไม่ปฏิบัติ
ครับ
ตัวใดค่ะ
เขาปฏิบัติไม่เป็นไรนะ
จังซี่แม่ผู้ที่บ่เคยถือเลขถือเบอร์เพิ่นซื้อเลขสุยไปสุยมาบ่ถือเลขถือเบอร์นี่คันมาเข้าร่วมพิธีนี่มันสิเฮ็ดให้ดวงเพิ่นดีขึ้น
นี่บ่
ได้เลย
บ่ มันดีขึ้นบ่บัด
ดีขึ้นเลย
ครับ
นะคะเอาก้อได้เนี่ยสัก2-3ก้อเลยเราก็ผูกเนาะผูกพ่อโสธรก็ได้แล้วก็มาสวด
ครับ
มีคนสวดด้วยนะ
ครับ
มีคนเปิดด้วยนะ
โอ้มีคนเปิดมีคนสวดนำ
มีคนเปิดให้ด้วยแล้วมีคนสักเคด้วย
อืม
อาจจะเป็นผู้หญิงก็ช่างผู้ชายก็ช่างแต่ต้องมีคนสักเคลงมา
อ๋อ
แล้วก็เปิดด้วย
อัญเชิญเทวดาวันต่อไปครับ
จ้าทีนี้เราก็ถามว่าเจ้าภูมิเจ้าที่ท่านจะให้รวยไหมจะให้สร้างไหมท่านมาอย่างไงไปยังไงหรือว่าเป็นเราก็ถามท่าน
ครับ
ถามเจ้าที่เจ้าภูมิ ท่านจะมา
ครับ
ทีนี้เรามีผลไม้ดังมาแล้วเราก็สักเคแล้วเราก็ สวดมนต์ภาวนาซะก่อนแล้วก็นั่งสมาธิซะก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็เอาจักรพรรดิสัก3จบ5จบก็ได้ไม่ถึง 108ก็ได้ถ้าเหนื่อยนะ
ครับ ครับ ครับ
มันจะหลั่งไหลมาเงินขนาดเอาจบเดียวนะเห็นไหม
ครับ
ถูกข้างล่างข้างบนเลยเห็นไหม
โอ
จบเดีย้วซีไข่ให้วันนั้นอะ
ครับครับแม่นอีหลีผมก็ได้โชคนำแม่ชีอยู่ดอก
ใช่
บางคนเขามาเบิ่งลังเทียว่าเอ้าเลขออกแล้วคือมาปล่อยคือว่าถูกว่าซั่นที่จริงน่ะถูกอีหลีนั่นล่ะ แม่ชีไปเอาเลขบึ้งมันก็เข้าล่างคือเข้าบนก็เข้า
136 ล่าง
เข้า 63นะมันล่างข้างบน
963
ล่าง
นั่นล่ะแล้วบัดนี้เลขแม่ชี ที่ปล่อยมาตลอดไอ้ตัว4หางนั่น
765
765เดี๋ยวมันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนได้อยู่
ต่องวด
จ้า
ได้อีหลีล่ะผู้เพิ่นเข้ามา เบิ่งล่ะบัดนี้ลางคนบ่เข้ามาเบิ่งเพิ่นเห็นแต่คลิปที่มันบ่ถือจังซี่นะเพิ่นก็เลยว่า
ตองวดไม่ที่ให้
เลขบ่ถือนะ
อันนี้มันยังเข้าพรรษาอยู่นะถึงให้
28นะมันบ่ถึง
ครับ
เยอะนะ
ครับ
ถ้าออกพรรษาชีจะให้แค่ 3-4 หาง
โอ
แต่นี่เข้าพรรษาอยู่ชีต้องสมาธิอยู่นี้อยู่ยานชียังไม่ลงมา
้ ครับ
เรามีแต่ตัวตนแค่สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิแล้วก็เรามันจะหลั่งไหลมาตัวแดงตัวแดงเราก็จดไว้จดไว้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อ๋อหลั่งไหลเข้ามาพุทโธพุทโธก็หลั่งไหลเหมือนน้ำเป็นสายไหลใช่ไหม
ครับ
ถ้าสมมุติว่าออกพรรษาแล้วเนี่ยมันซื่นหัวใจอะไรมันก็แจ่มไปหมด
ครับ
ก็ได้3 หางบางทีก็2 ตัว3
อืม
ตัวทีเดียว
โอ้ เอาแบบแข็งๆเลยตัวนี้เนาะ
แค่นๆเลยนะ
อืม
อันนี้เราต้องทำใจกันนะทุกคน
ครับ
เราทำใจกันว่าอันนี้มันเข้าพรรษาอยู่จะเยอะก็ถูกน้อยถูกอะไรเราก็ซื้อเทียนซื้อธูปไปตักบาตรให้วิญญาณพ่อแม่ของเรา สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ
ครับ
วันศีล8 15 ค่ำนะคะ
ครับ
มีบาท2 บาทก็เดี๋ยวไปหาดอกไม้หาผักหาอะไรใส่บาตรหน่อยวันนี้วันพระใช่ไหม
ครับ
พ่อแม่เราจะได้กินวิญญาณจะได้กิน
อืม
เราจะได้สบายวิญญาณได้กินเราก็ได้กินนะคะ
ครับ ครับ
วิญญาณของพ่อแม่เรานะบุรุษเก่า
ครับ
นะคะ
เจ้ากรรมนายวงนายเวรหมู่นั่นล่ะติ
นั่นแหละก็แผ่เมตตาให้เขาถึงว่าถึงไม่ถูกหวยคืออะไรหนึ่ง เราไม่เคยกรวดน้ำ เราไม่เคยเบิกบุญเก่าบุญใหม่ เราต้องเบิกบุญเทวดา ที่เทวดารักษาเรามีสองใช่ไหม
ครับ
ขอเบิกบุญกับพระองค์ใหญ่บุญเก่าบุญใหม่ขอเบิกบุญกับแม่เจ้าธรณี
ครับ ครับ
ขอเบิกบุญกับเทวดาของตัวเอง
ครับ
ก่อนที่จะถูกหวยให้หวยได้นี่ที่ทำหลายอย่างนะ
ครับ
เบิกบุญกับพระองค์ใหญ่พุทธรูป
ครับ
เบิกบุญกับเทวดาของตัวเอง
ครับ
เบิกบุญกับแม่เจ้าธรณี
ครับ
เบิกบุญกับเจ้าแม่เจ้าพ่อ
ครับ
กว่าจะให้ญาติโยมได้นะคะ
โอ้ให้ว่าเบิกบุญเก่ามาใส่เนาะแม่เนาะ
เบิกบุญมาให้เลย
ครับเบิกบุญมาก่อนที่มีโชคมีชัยนี่บ่แม่บ่
นะคะ ก่อนที่จะมีโชคไม่ชัยที่เบิกบุญกับแม่เจ้าธรณีขอกับเจ้าธรณีเลย21 ดอก
ครับ
เทียบเทียน9 ดอกจุดไปเลยและขันห้า
ครับ
ขอแม่เจ้าแม่นะเมตินะเมติสาธุสาธุข้าพเจ้าขอโชคขอลาภจากพระเจ้าธรณีนะช่วยลูกด้วยเถิดลูกจะได้ทำบุญทำกุศลให้บุรุษ พ่อแม่เราแล้วก็ขอกับพ่อแม่เราด้วย
ครับ
ก็บอกเพิ่นตะเนาะปู่ย่าตายาย
ครับ
มันยังสิถูก
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อวงยงยงโลดโอ๊ยเขาบอกคิดถึงหยังมันก็บ่ได้เลยเนาะ
ครับ มันเรื่องจริงนี่อันนี้เรื่องจริงเลยล่ะ
อันนี้สิไปเบิกกับแม่เจ้าธรณีมานะเนี่ย
ครับ ครับ
เบิกพระใหญ่ เบิกจักรพรรดิเลย
ครับ
19 ดอก
อื
นะคะ
ม
ไปเบิกแม่เจ้าธรณี21 ดอก
ครับ
เบิกกับเทวดาอีกเท่าไหร่
อืม
แล้วก็เบิกของพญานาคอีก
ครับโอ้ยเบิกมาทุกหม่องตัวนี้
เบิกเยอะเบิกบุญกับท่านน่ะ
มันพ่อเลขเขาบนล่าง
เราต้องเบิกบุญให้เขา
อืม เบิกจนเรียกเขาวนล่างบุละที่บ่แม่เอาบัดนี้
เบิก
วิธีเฮาเบิกไอ้บุญเก่าเฮามาใส่เฮามีคำเว้าคำจาจังไดแม่เวลา
หมดเลย อันนี้เราก็จุดธูป เราเกิดวันอะไรเราก็จุด
เบิกทรัพย์เก่าเบิกบุญเก่าเรามาใช้น่ะ
เบิกของเทวดาเราน่ะสาธุเด้อ
เฮาสิว่าจังไดแม่วิธีเว้า
เทวดาฝ่าดินของผู้ขามีสององค์แม่นบ่
ครับ
เบิ่งลูกนี่เด้อไปใช่ <laughs> เป็นห่วงเด็กหน่อยอยู่
ครับ
เพราะว่าเป็นห่วงเด็กอยู่ดูลูกด้วยนะอันนี้เรามีสององค์แต่ละคนใช่ไหม
ครับ
เอาสาธุเด้อผู้ขาขอเบิกบุญเก่าบุญใหม่เนี่ยไปนั่งหน้าพระธาตุเลย
ครับ
ผู้ขาขอเบิกบุญเก่าบุญใหม่เด้อค่ะผู้ขาได้ผู้ขาจะทำบุญยิ่งยิ่งขึ้นให้ สาธุสาธุคุณบิดามารดาลูกกี่ตักบาทตักพกอย่างเราไปตัวเนาะอะไรมันดีมันงามเนาะ
แนวใดดีมันงามเว้าโลดดีบ่แม่บ่
มานี่อันเฮากับเบิกบุญกับเทวดาเฮาสาธุเด้อเทวดาของผู้ขาขอเบิกบุญเก่าบุญใหม่เด้อผู้ขาจะทำบุญยิ่ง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 ขึ้นให้ก็วางสิตัวเนาะ
ครับ
เว้าง่ายๆเราไม่ต้องเว้ายากเว้าง่ายๆสองสามคำที่เราไปจุดแม่เจ้าธรณีใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ท่านซื้อธรณีมาตั้งอยู่นะ
อืม ครับ ครับ
ธรณีโฟยผมอ่ะ
ครับ
ทีนี้เอามาตั้งไว้แล้วก็จุดธูป21 ดอก
ครับ
ขันห้าแล้วก็มีเทียน9 เล่ม
โอ
แล้วก็ท่องคาถาแม่เจ้าธรณี
้ ครับ ครับ
ขอเบิกบุญท่านขอโชคขอลาภท่านก็ให้เรา
อืม อืม โอ้แม่นางธรณี
พูดเรื่องจริง
แม่นางธรณีนี่เฮาจุด21ดอกบ่แม่
21ค่ะแม่เราแม่แผ่นดินเรา
อืม
อ๋อแม่จักรวาลแผ่นดินเรานะ
ครับ
ช่วยมนุษย์ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
นะคะ สี่ก็ได้แม่เจ้าธรณีล่ะที่ให้ท่านได้ทุกคนน่ะ
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ปู่เราด้วยปู่ใหญ่เราท่านก็เมตตาเราอยากให้ทำบุญทำกุศลให้ตัวเอง
อืม ครับ ครับ ครับ
เราทำบุญแต่ละบาทเนี่ยเราทำให้ตัวเองนะ
ครับ
ยกยอตัวเองขึ้น
ครับ
นะคะ
อืมเอาตัวเลขก็ได้แล้วบัดนี้เนาะที่รีตองนี่
เอา ไปแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับเอาซ้ำนี่ละแม่งวดนี้อย่าเอาหลายถอดผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีจะไปกรุงเทพ
ครับ
ไปเติมน้ำมันปู่โต
ครับ
ขี่แพไปเขาคงรู้เนาะ
เติมน้ำมันตะเกียงใช่ไหมครับ
จ้ะมันตะเกียงด้วยแล้วก็ไปนั่งสมาธิบนโบสถ์ท่านนะคะเอาสาธุนะ
เติมน้ำมันตะเกียง ครับผมโอ้ ครับโอ
สาธุมีความสุข
้